ครับวันนี้ผมมาที่ พัทยานะครับ ตรงเขาพระตำหนัก คือบริเวณนี้ก็คือ จุดชมวิวของอ่าวพัทยาเลยนะ จะเห็นวิวทั้งหมดเลย แล้วก็อันที่สองนี่ เป็นสถานที่ประดิษฐานของอนุสาวรีย์เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์นะครับ ก็แวะเข้ามาขอพรนะครับนี่มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ จุดชมวิวตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ไฮไลท์สำคัญนะครับที่มาพัทยาแล้วก็จะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเห็นอ่าวพัทยาทั้งหมด แล้วก็ โดยเฉพาะเสด็จเตี่ยนี่หลายคนก็ให้ความเคารพผมเองก็ ศรัทธาเสด็จเตี่ยตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มาแวะที่ อ่าวพัทยานะครับ ซึ่งจะเห็นวิวที่เขาพระตำหนัก พัทยาชลบุรีนะครับยังไงก็ถ้ามีเวลาก็ลองแวะขึ้นมาขอพรท่านได้ แล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่า ใช้เสียงโดยตรงนะครับนะทุกท่านจะได้ ฟังเสียงผมบางส่วนเท่านั้นปกติก็จะไม่ค่อยได้พูดสดๆนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้มีความสุขในชีวิตทุกท่านสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับ